สบายดีสบายดีพี่น้อง อัปเดตของปลูกเขาเนาะมื้อนี้เนาะ หมกบัวก็สิหาวบ่ได้พี่น้องเอ้ยหมาเพิ่นหาวบ่ได้บ่ นี่พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งเราก็ปลูกได้สามวันพี่น้อง อ่าที่ว่าก้านเรากินแล้วหั้นเด้ ยอดเรากินแล้วเราเด็ดเด็ดอ่อนอ่อนเนี่ยก้านมันแก่เนี่ยเรามาติ๋มติ๋มไว้มันเกิดเนี่ย บ่มีอิหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้ไปตกปลามื้อนี้บ่ได้ไปอันบ่ได้ไปตึกปลาบ่ได้ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ ช่วงพักผ่อนพี่น้องเอ้ย พุ่นได้เดือนอ่า อีกสองเดือน จั่งสิเข้าเก็บเห็ดพายมื้อนี้ ต้นดอกคูณงามงามพี่น้องเอ้ย งามได้ดอกคูณ เป็นอ่าเป็นสองยอดเป็นซอขึ้น ตัวนี้มักอื้อตัวนี้ มันเกิดเองเพิ่น บ่ได้ปลูกเพิ่นดอกนี่ กำลังจอหมากมันร้อนหลายพี่น้องเอ้ยอากาศปีนี้ ร้อนโพด ยามต้นบักกูดงามงามใบขี้หูดนี่ งามหลายต้นใบขี้หูดนี่ สองต้นเหลือกินพี่น้องเอ้ย ต้นมะกรูดนี่ ผักสิไข่บ่อยากงามปานใดปีนี้ปลูกใส่ถังถังมันน้อยพี่น้องเอ้ย ถังเพิ่นอยากน้อยหลาย ต้นผักเสี้ยนนี่ได้คั้นยอดแหน่นี่เทื่อละกระปุกน้อยนี่นะ เด็ดแต่ยอดมันไปนี่ เกิดเองพี่น้องเอ้ย เกิดเองผักเสี้ยนนี่ ปลูกของปีนี้ยากยากพี่น้องเอ้ย มักแตงก็มีต้นละหมากต้น เครือละ เครือละลูก เครือละหน่วย มีหน่วยเดียวปีนี้สร้างเป็นแตง หากตัวเพิ่นยังน้อยน้อยก็ยังมีอยู่ สิได้กินอีกบ่ เป็นในช่วงนั้นอากาศเพิ่นร้อนแรงเดะ อากาศร้อนแรงเลยเป็นแบบนี้ ต้นพัสมันไปนี่ บักเดือง ปลูกแนวละเล็กแนวละน้อยพี่น้องเอ้ย บักเดืองนี่ก็มีสองต้น ไทยลาวเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังแหละ เอิ้นหมากลูกพลับบ่ลูกอิหยังนี่แหละ ประมาณนี้ล่ะ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ เราก็เกิดสองหน่อก่อนี่ นี่ หน่อบักใหญ่หนึ่ง ประมาณสองหน่อสามหน่อแกงอิ่มเด้อพี่น้อง แกงอิ่ม ตัวนี้ยาวโพดเด้อตัวนี้ บ่มีเวลาสิได้แกงกินจนยาวเลยพู้นน่ะ แต่สิพ้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เป็นภาคภูมิใจหลายปีนี้ ถึงสิบ่หลายก็อย่า แต่ว่าผลที่เราปลูกออกมาเนาะ เพิ่นได้ เพิ่นมี อ่า ได้รับผลแบบนี้ก็ดีใจหั้นนะ นี่มีสองหน่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีสองหน่อเราก็เกิดนี่ เราก็เกิด ก่อนนี่สองหน่อแล้วนี่ มีอีกหน่อหนึ่งอยู่ส่วนนี้ เราก็เกิดนี่ ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจขนาด หน่อบักใหญ่บักใหญ่ หน่อไม้เรามีประมาณ อ่า สี่กอห้ากอนี่แหละ ตัวนี้มีสามหน่อก่อนพี่น้อง โอ้ย จะเป็นข้อยดีใจหลายยังว่า ยังบ่ทันได้กินซ้ำยังแพงอยู่พี่น้องเอ้ย มีสามหน่อตัวนี้ หน่อบักใหญ่บักใหญ่งามงาม ตัวนี้ก็มีสามหน่อสี่หน่อก่อนี่ ก่อนี่มีสี่หน่ออยู่นี่สอง อยู่นี่สองหน่ออยู่นี่ มาเบือกนี่อีก อ้า เบือกนี่ก็มีสองหน่อ นี่ แล้วก็เกิดขึ้นมานี่ โอ้ย มันเกิดหัวปีได้ปีนี้นะ ปกติเดือนแปดเดือนเก้ามันจะเกิด เดี๋ยวนี้เดือนเจ็ดมันเกิดเดี๋ยวนี้นะ น้ำบ่พอพี่น้องเอ้ย รดน้ำบ่พอก็รดน้ำได้แห้งสิหลายแห้งสิเกิดได้ ก่อนี่มีได้ก่อนี่มี หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหน่อก่อนี่พี่น้องเอ้ย ที่มันเขาดีใจแห้งว่ะ นี่ อยู่นี่ ตัวนี้ มีสี่หน่ออยู่นี่นะ จุ่มกันอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อหน้าสิแกงกินก่อน นี่ยังแพงเพิ่นอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้เพิ่นเพิ่นสิสูงๆกว่านี้ก่อนสิแกงเพิ่น มีสี่หน่อนะ จุ่มกันอยู่สี่หน่อพี่น้องเอ้ย ดีใจแห้งยังวะ ทิศสิมาก็เปล่งน้ำคลองมาแล้วสิหน่อเพิ่นสิสูงขึ้นได้บัดนี้แล้วก็สิเกิดเพิ่มขึ้นมาอีก บ่ได้สู้รดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย สองสามอาทิตย์รดน้ำเทื่อหนึ่งถ้าแต่น้ำคลองเขาเจ้าเปล่งน้ำคลองมาแล้วก็มันก็มาท่วมนะ อ่าพามาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ของปลูกของฝังบ้านเฮา นี่ ตัวนี้ผักขาด ผักขาดตัวนี้หื้นแห้งตัวนี้ ค่ะ ผักสิไข่นี่หลายผักสิไข่นี่อยู่บ่อนใดก็มี ปลูกไปไปเบิดทุกหม้องเด้อนี่ เขือมะเขือก็เราก็ได้กินพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนแรงหลายมึง สองอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์หั้นกำลังเป็นหลอกหลอกหล่นถิ่มเบิด มันร้อนแรง อากาศร้อยซาวพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ร้อยซาว เครือเราก็เป็นหมากนี่ ก็ได้กินอยู่ มีลูกอยู่หั้นเด้ กินสองสามเทื่อแล้ว ได้เก็บแล้ว เครือนี่มีหลายชนิดอีกเดะนี่ ตัวนี้จะเป็นบักเขืออิหยังอันนี้เป็น เป็นบักเขือขมบ่ เป็นพวงคือบักแข้งนี่ตัวนี้ นี่บักเขือเปราะ ตัวนี้ ต้นนี้บักเขือคืนต้นนี้ ออกดอกมีหมากยังบ่ทันหลาย ตัวนี้ บักเขือคืนสิมีหนามพี่น้องบักเขือคืน เขือคืนตัวนี้ ตัวนี้บักเขืออ่า เขือไข่นกหั้นนะ เห็นบ่ เขือไข่นกอือ ไข่นกหั้นนะตัวนี้นี่ พี่น้อง มะเขือคืนนี่มีประมาณสามต้น ปลูกแนวละน้อยพี่น้องเอ้ย แนวละน้อยแนวละน้อย นี่เด้ ต้นบักพริกเพิ่นร้อนแรงเบิ่ง เบิ่งสองอาทิตย์แล้วนี่เด้ ตายลงเป็นห้าหกถังพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายบักพริกนะ ตัวนี้ เพิ่นเอิ้นผักหยังเกาะนี่ผักอ่าอีตู่แก้วบ่บ้านเรา เพิ่นว่าผักอีตู่แก้วบ่งามงามพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่ถังเดะนี่นะนี่ ใส่ถัง นี่ค่ะ ดอกคูณมีอีก ต้นหนึ่งอยู่นี่ ดอกคูณ หมู่ให้มาแต่ แอล เอ พุ่นน่ะนี่ มูลมั่งเพิ่นแบ่งปันให้ก็ดีใจอยู่ คันบ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่ได้ให้เราได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ต้นดอกคูณนี่นะ ใส่ถังไว้เพราะว่ายามหนาวแล้วเขากินหาวได้อยู่นอกแล้วเพิ่นสิตาย ตัวนี้พี่น้องให้มาอีกตัวนี้ นี่ก็ดีใจคือกันให้ดีใจหลายเพิ่นให้มาต้นผักกุมพี่น้องเอ้ย ผักกุมบ้านเฮาหั่นเด้ผักกุมผักกามน่ะนี่ มาถนอมเอาอยู่ มักพริกตัวนี้ พริก เฮาก็ออกหลอกปลูกหลาหลายพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่ได้ปลูกว่าปี
ฉีดยาเลย ฉีดยาเมื่อวาน ด่างก็ออก
พริก จุ่มนี่ก็เหลือกินแต่บักพริกนี่นะซ้ำนี่ ประมาณสิบกว่าคู่เหลือกินแล้วนี่ ปลูกแนวละน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าสิเข้าไปเบิ่งในกินเฮาบัดนี้มีหยังแหน่ ผักบัวละพาตัวนี้ ผักบัวละพา มักซิลาเป็นนี่เป็นหมากแล้วมักซิลาแนวแนวลูกใหญ่ๆใหญ่ๆได้นี่นะ เป็นหมากได้อยู่ประมาณสิบปลายหมากอยู่แหละ มีหมากอยู่หั่นเด้ แล้วก็ติดพี่น้องเอ้ย มีอยู่นับรวมเดียวเป็นประมาณสิบปลายหมาก ตัวนี้ผักหอมเปรย์ตัวนี้เพิ่นออกหลอกหลายหลายออกหมากพุ่นหมากเริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ยสิตัดไว้แหละ ตัดตากไว้แนวเพิ่นเอาแนว เพราะว่าคันมีแต่หมากเพิ่นนี่ ต้นเพิ่นสิบ่เกิดขึ้นมาได้บัดนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นหมากเด้ ตัวนี้ ผักสะเม็กตัวนี้ ปลูกแนวละน้อยพี่น้องเอ้ย ผักอีตู ตัวนี้ผักขาดมีอีกชนิดหนึ่งต่างหากตัวโตตัวบางเดียวหั่นก็แนวหนึ่งอีกต่างหากตัวนี้ก็แนวหนึ่งอีกนี่ ผักขาด ปลูกหลายอยู่ผักขาดเพราะว่าเจ้าของมักกินเด้ตัวนี้ ตัวนี้จะว่าต้นอิหยังแหละตัวนี้หั่นน่ะมันเป็นของของเขมรบ่คน คนอินเดียเขาจะมากินเป็นคิ้วๆกินมันคือหมากสมอพี่น้อง นี่โดยเฉพาะตัวนี้แพงหลายนี่ผักหวานนี่ ผักหวานบ้านจ้ะพี่น้องผักหวานบ้านนี่ ได้แนวมาแต่ ทางบ้านทางพุ่นแหละนี่มาปลูกนี่นี่ หวานบ้าน หวานบ้านตัวนี้ ต้นบักใหญ่พอดีกุ้มกิน ตัวนี้ก็จักเพิ่นเอิ้นผักอิหยังแหละปลูกแนวละน้อยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ มีครบเบิดส่ำว่าหั้นแหละ นี่ผักแพรวส่ำนี้ก็เหลือกินนี่ผักแพรวนี่นี่ จุ่มหนึ่ง มะเขืออยู่นี่ก็มีอีกมะเขือนี่ เขือ ตัวนี้เอ่อมะแข้งขม เก็บหลายโพดบางทีแล้วนี่ หมากจนบางเว้ยพี่น้อง <laughs> แข้งขมตัวนี้ แข้งขม มีแต่ผักบ้านเราหั้นแหละมาอยู่บ้านเพิ่นก็ ปลูกผักบ้านเรากินพี่น้องเอ้ย อืม ผักสะเวอก็ได้กินแต่ยอดปลูกกินยอดเพิ่นหั้นเดะ ก็พอได้กินอยู่ ก็บ่หลาย โอ้ยตัวนี้แพงแรงพี่น้องเอ้ยผักกะแยงตัวนี้ ผักกะแยง ปลูกบ่หลายกันผักกะแยงนี่ ส่ำนี้แหละ กำลังออกดอกก็มีนี่ ผักกะแยง ตัวนี้ขิงตัวนี้ ขิงน้อยบ้านเรา ปลูกกินใบเพิ่น ขิง ผักขิงนี่มีฮอดสามถางพู้นตัวนี้หั้นแนวแต่ปีกายพู้นเพราะว่าเพิ่นอยู่ในกรีนเฮาส์แล้ว หัวเพิ่นบ่ตายพี่น้องเอ้ยมันเกิดขึ้นมาใหม่อีก อันนั้นถางใหม่ ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บักพริก บักพริกนี่ แต่ปีที่แล้วพู้นต้นเก่าแต่ว่าเพิ่นได้กินหมากแล้วปีนี้หั้นนะ ต้นเก่า ต้นเก่ามีประมาณสองสามต้นนี่แหละพอได้กิน แต่แกมกับส้มปลาเลยเด้บักพริกนี่แกมกับเฝอล่ะ ตัวนี้ผักข่าตัวนี้ เอาแนวเพิ่น ตัวนี้เบี้ยมะขาม ผักไส่ปลูกหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยปลูกคู่เดียวปีนี้นะ ใบผักไส่ใบมะขาม นี่ก็กกบักแข้งอีกนี่นะ กกบักแข้งนี่ละสองต้นพู้นนะ สองต้น ตัวนี้หวานไฟตัวนี้พี่น้อง ดอกหลายหลายมีแต่เป็นสิบปลายดอกพู้นปีนี้เอาไปกินนำแหน่ได้กินก็บ่เบิดนี่ ไฟนี่ กิ้วแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเด้อ หวานไฟนี่ ดอกมัน กินกับป่นก็แซ่บกินกับป่นบักเขือกินกับแกงหน่อไม้โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย มะเขือ มะเขือ เอ่อ ไข่นกตัวนี้ เขือไข่นกเนาะ เป็นหมากต้นมะเขือคืน มาก็มีอยู่บ่หลาย ก็เริ่มเป็นอากาศร้อนหลายปีนี้ โหระพานี่งามงามโหระพานี่งามหลาย ปลูกสองคู่กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดจนออกดอกนี่ว่าสิ ตัดเข้าฟรีเซอร์อยู่ นี่ผักอีเด้อตัวนี้ปลูกยากยากพี่น้องเอ้ย ผักคะตัวนี้ กำลังออกยอดงาม ผักคะก็พอได้กิน ผักคะมีสองต้นต้นนี้ค่อยซ้ำไว้นี่ แล้วก็เกิด ยังบ่ทันแยกใส่คู่ปีหน้าปีสิมาพอได้สิแบ่งใส่คู่ เอาแนวเพิ่น ยอดกำลังงามเลย สะออนเลย ปลูกแนวละน้อยแนวละน้อยยังว่า พอได้กินอยู่ ผัก ต้นผักสะเม็ก บ่ได้เอาไว้เพิ่นออกพี่น้องเอ้ย เราก็แตกนี่เด้ ปงขึ้นมาอีกเทื่อที่สามเทื่อที่สี่ได้เด้นี่ ปลูกอันนั้นปงขึ้นมาได้กินนี่ ผักลำไยตัวนี้ ลำไย ตัวนี้ต้นยาสมุนไพรตัวนี้เพิ่นว่ายาอิหยังแหน่เพิ่นเอิ้นภาษาเหงาบ่ อิหยังประมาณว่านี่แหละเป็นยานะ ตัวนี้ต้นมะแขะ มะเขือพวงเรากำลังจ่อดอกพี่น้องเอ้ย กินหนึ่งหวัดหนึ่งมันเป็นบ่งตัดออกบัดนี้แล้วก็จ่อดอกใหม่ ใบยะนางตัวนี้ กระเท้าเครือพี่น้องนะ ยะนาง กลุ่มกินได้ปีกายบ่ได้ซื้อใบยะนางพี่เสือกินได้มีแต่กินในข้างนี่ ทำแกงหน่อไม้ในครอบครัวเราเองว่าซั่นซะ อืม บักอื้อนี่ บักอื้อมันแนวมาแต่เมืองลาวพู้นเดะนี่ นี่บักอื้อนี่ อื้อมันเพิ่นว่า มะกะโพดมะกะโพดซอยร้อยบักกะโพด หน่วยอ่าสิบอิดๆนั่นเด้ หมู่ให้แนวมาปลูกบ่หลายพี่น้องเอ้ย ปลูกสี่ห้าคุ้มเอาไว้เฮ็ดแนวเด้ คือสิบ่ได้กินดอกนี่แพงเฮ็ดแนวนี่นะ เออ แยงเช้าแยงเย็นอยู่ ตัวนี้มันแก้วตัวนี้มันแก้วบ้านเรามันแก้วมันด่างนี่ปลูกกินยอดเพิ่นคือกัน งามงามกำลังออกยอด ปลูกง่ายตัวนี้หั่น ปลูกง่ายที่สุดเด้อ ตัวนี้บักบวบบักบวบอมบ้านเรา เราก็สิจ่อดอก บวบปลูกแนวละน้อยนี่ ปลูก ตัวนี้รกแรงพี่น้องเอ้ยอ้อยลำ แนวแต่ของบ่ปลูกปลูกไว้แต่ได้หลายสิบปีแล้วสิบปลายปีแล้ว แต่ข้อยมาตกอเมริกาพู้นมาเห็นเพิ่นปลูกโลดนี่นะ ก็นำเอาเก็บไว้เด้ออยู่ ปลูกไว้บ่ได้ ใช้อิหยังดอกปลูกไว้ซื่อซื่อ ลูกพลัมตัวนี้ ยังบ่ทันสุกปานใด พี่น้องเอ้ยเบิ่งบักนาวข้อยหลายแท้หลายว่าปีนี้ หมากรกแท้รกถึงจะสิกินเบิดปีนี้พี หมากเป็นดำดำอยู่เห็นบ่ จนงาสิหักจนได้เอากรรไกรค้ำไว้คันหมากเพิ่นแก่นี่แฮ่งสิหักนี่ บักนาว รกกะแถวว่า ต้นบักใหญ่เลย ต้นกระทันตัวนี้ คริสเตียนแพรตัวนี้ หมากบ่รกปานใดปีนี้พี่น้องเพราะว่าเป็นปีที่แล้วงาหักไปเท่าใดงา เพิ่นหนักหลายปีแล้วนะ ปีนี้ลูกบ่รกปานใด แต่ว่าลูกเพิ่นใหญ่ใหญ่เพิ่นนี่ จำดินเห็นบ่ ดู จักหน่อยนี่จักหน่อยสิง่าหักอีกเดะนี่นะ Asian pear แนวน้อยแนวแบบแบบแบบบ้านเรา ของเอเชียเรานี่ แซ่บคือกัน ตัวนั้นบักพีชตัวนั้น กำลังเริ่มสุกแล้ว มันพิลาตัวนี้ ยังน้อยอยู่ มันต้นตัวนี้ เกลือเลน เกิดเองพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นบ่เป็นระบบระเบียบนะ เกิดเองเพิ่น ก็มีแต่รดน้ำซื่อๆ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังนี่ รดแต่น้ำนี่ก็แล้ว บ่เป็นระเบียบพี่น้องเอ้ยของปลูกของฝังมันเกิดเองมันหุ้มบ้านเลยนะ อ่า ตัวนี้ผักแว่น เราก็ถอดยอด ถอดยอด นี่งามแรงคือบักถั่วพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เป็นหมากหลาย ถั่วพุ่ม เป็นหมาก หมากสี สีโปก็มี สีโปก็มีสีเขียวก็มีสีลายก็มี ปลูก ปลูกสามเหง้า สามขุมข้างหนึ่ง ถั่ว นี่ผักอีตู่นี่จนบ่ทนกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยปลูกสี่คู่นี่ ตัดเบิ่งมื้อวานนี้นี่ ตัดเอาเข้าฟรีเซอร์ไว้ แล้วก็ปรุงขึ้นมาใหม่อีก อีกประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ได้ตัดอีกนี่ผักอีตู่นี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกว่ามีหยังแหน่ของปลูกเรา ตัวใดได้กินแหน่ล่ะ มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย